สมาคมโหรแห่งประเทศไทย เขาจัดอันดับเลยชีวิตติดดาว โดยเขาเนี่ยจะแบ่งออกมาเลยว่า สิบสอง นักษัตรเนี่ย เดือนพฤษภาเดือนนี้นะ นักษัตรไหนปัง ห้าดาวดวงดีสุดๆ ได้แก่ ฉลูมะโรงมะแม วอกละกา นี่ ห้านักษัตรนี้ก็คือเต็มๆ เลิศดวงเลิศเลิศ ต่อมา สี่นักษัตรที่ได้สี่ดาว ดวงรองลงมานะ ชวดเถาะมะเสงกุล กลางๆ ไม่เลิศเท่าไหร่ แต่ก็กลางๆ ไม่แย่ ต่อมาสามดาว ขานมะเมียจอ สามดาว เธอได้สามดาวนะ คือสมาคมโหรเนี่ยก็คือเลิศเลิศไง ปังอยู่เขาก็มีศาสตร์มีอะไรของเขา แต่อันนี้เขาดูตามนักษัตร บางทีเนี่ยแต่ละที่แต่ละอะไรเขาดูไม่เหมือนกัน บางทีดูราศี บางทีอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูวันดูอะไร แต่สมาคมโหรนี่แน่นอน ดูแบบแบบนี้ก็ certify นิดหนึ่งนะ ชีวิตติดดาว ใครได้กี่ดาวอะไรยังไงมาว่ามา แต่นี่ได้ห้าดาวนะ